สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Highlight Pop นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสาวๆวง LIGHTSUM ที่เพิ่งเปิดตัวสมาชิกทั้งหมด แปด คน เมื่อ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ภายใต้การดูแลของค่าย Cube Entertainment ที่เป็นต้นสังกัดของมินนี่วง G-idle และสอนวง ซี แอล ซี ที่เป็นเด็กไทยครับ งั้นเรามาทำความรู้จักกับคนแรกกันเลยดีกว่าครับ ซังอาเกิดวันที่ สี่ กันยายน ปี สองพันสอง เธออายุ สิบแปด ปี รับหน้าที่เป็นแรปเปอร์และลีดแดนซ์ของวง เธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร มีหน้าตาคล้ายคลึงกับนานะวง After School และเจนนี่วง Blackpink ข้อมูลของซังอาไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมามากนัก และเธอไม่ได้ถูกประกาศทาง คิว ที อย่างไรก็ตามมีข่าวออกมาว่าเธอผ่านการออดิชั่นมาหลายบริษัท ทั้ง คาคาเอ็ม เอ็ม แอล ดี Entertainment และ ซี เจ Entertainment ก่อนเข้ามาฝึกที่ Cube Entertainment โชวอน เกิดวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันสอง อายุ สิบแปด ปี และเธอได้รับหน้าที่เป็นเมนโวคอลของวง สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร และมีชื่อคาทอลิกว่าโซเฟีย ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเธอคนนี้เป็นอย่างดีแน่นอน ไม่มากก็น้อย เพราะว่าเธอเคยเข้าร่วมรายการแข่งขัน Produce สี่สิบแปด เธอได้เข้าสู่รอบสุดท้าย และทางรายการได้ประกาศว่าเธอได้อันดับที่ สิบสาม ในการแข่งขัน ทำให้เธอพลาดการเดบิวต์กับวง ไอซ์วัน อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยภายหลังว่า เธอเป็นผู้เสียหายในการโกงคะแนนของรายการ Produce ซึ่งความจริงแล้วเธอได้คะแนนรอบสุดท้ายอยู่ที่อันดับที่ หก หลังจากจบรายการ Produce สี่สิบแปด เธอกลับมาเป็นเด็กฝึกต่อที่ Cube Entertainment นายองเกิดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสอง อายุ สิบแปด ปี รับหน้าที่เป็นลีดแดนซ์และเมนโวคอลของวง เธอสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตร นายองเธอเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Produce สี่สิบแปด เช่นกัน แต่ตอนนั้นเธออยู่สังกัด Banana Culture Entertainment อันดับสุดท้ายในรายการของเธอคืออันดับที่ ยี่สิบเอ็ด และเธอได้มาเซ็นสัญญากับ Cube Entertainment ในภายหลัง นายองเคยผ่านการออดิชั่นกับบริษัท เอฟ เอ็น ซี Entertainment Woollim Entertainment และ Sound Music นายองใช้เวลาฝึกทั้งสิ้น สี่ ปี ห้า เดือน จูฮยอนหรืออีจูฮยอน เกิดเมื่อวันที่ แปด เมษายน ปี สองพันสี่ อายุ สิบเจ็ด ปี เธอรับหน้าที่เป็นลีดโวคอลและเมนแดนซ์ของวง เธอสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร จูฮยอนเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Survival สอง รายการได้แก่ The Unit และ Dancing High ถึงแม้เธอจะไม่ได้รับชัยชนะ แต่เธอได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากทักษะการเต้นของเธอ ฮีนะ เธอเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปี สองพันสาม อายุ สิบแปด ปี รับหน้าที่เป็นซับโวคอลในวง และเป็นสมาชิกชาวญี่ปุ่นคนเดียวของวง เธอเป็นไอดอลหญิงชาวญี่ปุ่นคนแรกของค่าย Cube Entertainment อีกด้วย มีคนบอกว่าหน้าตาของเธอคล้ายกับนาโกะวง ไอซ์วัน ข้อมูลของฮินะที่เปิดเผยออกมามีน้อยมาก ยูจอง เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ อายุ สิบหก ปี เธอรับหน้าที่เป็น sub vocal ของวง เธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ยูจองเคยเป็นเด็กฝึกในต้นสังกัด Stardom Entertainment Fantagio Entertainment และ ซี เอ็น ซี School เธอเคยเข้าร่วมแข่งขันในรายการ Produce สี่สิบแปด เช่นเดียวกับโซวอนและนายอง และได้อันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ในรายการ ยูจองฝึกเป็นเวลา สามปี สี่ เดือน ฮียอน เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้า อายุ สิบห้า ปี เธอรับหน้าที่เป็น sub vocal ในวง ก่อนจะเข้าร่วมกับ Cube Entertainment ฮียอนเคยผ่านการออดิชั่นของค่าย P-Nation เจ วาย พี Entertainment และ Snowball Entertainment จีอัน เธอเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน ปี สองพันหก เธออายุ สิบสี่ ปี รับหน้าที่เป็นแรปเปอร์และ sub vocal รวมถึงมักเน่ของวง ข้อมูลของจีอันยังไม่ได้รับการเปิดเผยออกมามากในขณะนี้ แต่เธอถือเป็นไอดอลที่มีอายุน้อยที่สุดในวงการเคป๊อปในตอนนี้ ร่วมกับมินจีวงบัสเตอร์เหมือนกัน
ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมจนจบคลิป บ๊ายบายครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ